สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube
ใส่อะไรครับ
ร้านหมูไก่ครับคนินทรฟู้ดครับผมโดย CP ครับ วันนี้วันเสาร์ครับ กับบรรยากาศอันเงียบเหงาครับวันนี้ วันเสาร์เช่นเคยครับ เงียบกริบครับ
ครับ จะโกง ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าบรรยากาศช่วงนี้ สวัสดีครับ โควิดจะมาอีกแล้วครับผม ดูเงียบเชียบมากๆครับวันนี้ ถ้าเป็นวันเสาร์ก็ลูกค้าจะเข้ามาช่วงสายๆครับ วันนี้ก็พักผ่อนครับแต่พวกเราไม่มีเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ เอาอันใหม่มาเอานี่ว่า เรื่อง เนี่ยขนาดโอเคตรงนี้ก็จะได้รู้
บรรยากาศวันนี้เงียบเชียบครับมีแต่พนักงานครับ ลูกค้ายังไม่เข้าเลย ช่วงเช้าก็ มีมาประปรายครับ พวกเราก็จะอัปเดตหน้างานทุกๆวันครับผมกับร้านของพวกเราครับ นะ ที่ว่าร้านโล่งๆเพราะเราต้องรอชั้นวางรอสินค้าจากอีกร้านหนึ่งมาครับ เพื่อจะย้ายเข้ามาร้านนี้ให้มันดูเต็มเนาะ คุณป้าอะไรคะ นี่ อันนี้ขอ present ครับอายุ70กว่าๆแล้วครับ ยังแข็งแรงมากๆครับ คล่องตัวมากครับอายุ70ครับหันมาทางขวาได้25ครับแต่ทางซ้ายนะ70ครับแต่ดูหน้าตายังคล้ายกันมากเลยฮะ คุณป้าเนาะ น่าเดินจะไม่ไหวแล้วพูดไม่ได้เลยเซ พวกเราก็พูดเล่นพูดจริงไปมั่งครับเนาะบางครั้งก็เอาสาระกับความฮาเข้าด้วยกันแต่ว่าจริงๆก็อยากนำเสนอร้านเราครับบางคลิปก็มีสาระบางคลิปก็ พูดให้สนุกสนานไปครับเพื่อ คนมาชม YouTube มีอมยิ้มมั่งเนาะไม่ใช่ว่าหน้าบูดหน้าเบี้ยวกับเสียงผู้บรรยายให้เสียงภาษาไทยของเรา ครับ ก็ต้องมีสายฮาเข้ามาร่วมครับ หยอกล้อน้องๆครับหยอกจนหน้าบูดมาแล้วครับช่วงนี้ พยายามไม่ยิ้มต้องใส่มาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมั้งครับเลยไม่ค่อยได้ยิ้ม ข้าวเบาน่าจะหมดแล้วช่วงนี้ นะครับบรรยากาศของเราช่วงเช้าก็จะมาอัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่ กับสินค้าอะไรตัวนี้ ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ส่งไปหรอ จะโดนแล้วใช่ไหมใกล้แล้วนะใกล้แล้ว อันนี้เป็น หมูบดครับสินค้าพรีเมียมของพวกเราครับบดละเอียดบดหยาบครับแล้วก็ บดอะไร ต้องเปลี่ยนแล้ว ชั้นนอกเปลี่ยนได้ยัง
น่าจะ8 บาทครับ
มาขายไปก่อนครับของเขาไม่ได้มาด่าคนอื่นเขาไม่ยอมคิดเอง
ไม่ผมถามแกเมื่อวานแกบอกว่าปากของเจ้านี้มันจะ เจ้านั้นมันเอาอยู่
ได้ยิงสันนอกดูเลยนะ สันนอกสะโพกต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วใน104ขึ้นหมดแล้วจะขายแต่วันนี้ก่อนมั้งไม่ต้องขายวันนี้ดูก่อนนะแล้วค่อยขยับขึ้นเอา เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้หมูขึ้นเยอะมากครับคุณป้ากระโชดขึ้นทุกวันแต่เราก็ยังขายราคาเดิมอยู่ เพราะเอาใจลูกค้าเราหรือว่าตรึงราคาเพื่อ
หมู101
คุณป้าถามหาหมู110 บาทหรือเปล่า พี่ตุ้มไปเอามาเลยถุงหนึ่งก็ได้ให้ป้าเทก็ได้ให้ป้าดู จะได้เซฟลงหน่อย เอามาสักถุงหนึ่งก็ได้ครับนี่ฮะ เปิดไฟได้ครับนี่ พวกเรามีสินค้าที่นำเสนออีกตัวหนึ่งครับที่มาใหม่ล่าสุดเลยครับผม3 ชั้นครับ3 ชั้นกลมครับชาบูโอ้โห สวยงามมากครับนี่สินค้าตัวนี้ครับเดี๋ยวอยากให้นำเสนอเนาะอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันหรือ เพื่อนๆที่อยู่มาชมใน YouTube ของเรากับร้านของเราครับ3 ชั้นกลมชาบูครับชาชูเฮ้ย ชาชูครับ ร้านเราแปลกครับก็ไม่ได้ชาบูเราเป็นชาชู สวยงามครับน่าจะเป็นหมูน้อยฮะที่3 ชั้นเป็นสันนอกเอ้ย3 ชั้นอย่างนี้ฮะ3 ชั้นกลม ผมไม่ได้เข้ามาในร้านเมื่อวานครับเลยมาพามาชมว่าของพวกเรามีอะไรมาเพิ่มเติมหรือสินค้าตัวไหนที่มาใหม่ฮะ ตู้นี้ก็พวกเราก็จะมีฮะสินค้าหลากหลายครับผมเนาะทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งอะไรฮะ อยู่นี่ครับเรามีหมดครับ สินค้าเข้ามาเลือกซื้อได้ครับ ไส้ขมไส้ตันไส้ลวกใหญ่ไส้อ่อนครับ กระบวนการไส้อยู่บ้านเรามีทุกอย่างครับไส้ของเรามีทั้งเบทาโกร CP ครับมีทุกชนิดครับ แล้วก็เข้ามาน่าจับจ่ายใช้สอยครับเพราะว่าสะอาดสะอาดมากครับร้านเราครับเนาะพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ยิ้มตลอดเวลาครับช่วงนี้ นะฮะ ไปดูก่อนแข็งหรือเปล่าแข็งจะนี่ฮะ ตู้นี้ก็มีครับ อ๋อไม่เปิดไฟกัน นี่ฮะ ตู้นี้ก็สีสันครับเนาะเรามีสินค้า มากมาย ไว้บริการพวกเราครับแล้วก็นี่ฮะ พี่ตุ้มเห็นบินยังเนี่ย ของบีของอะไร
ของดี
มันมาเหนืออะไรอย่างงี้นี่ครับสินค้ามาใหม่ครับพี่ตุ้มออกมาข้างนอกก็ได้ให้เขาเห็นด้วย เป็นพวก น่าจะเป็นคอครับ หนังคอครับเนี่ย แล้วก็กระดูกซุปครับ เนื้อเยอะๆครับ กระดูกข้อ นี่ครับผม แล้วมาดูตรงนี้ครับคุณป้าเลือกได้เลยเนี่ย110 บาทไม่มีแล้วครับขอถุงเลย ฮะ เอาไหม ขอถุงให้คุณป้าเลย ตัวนี้เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อดีนะฮะแต่ว่ามันเป็นเศษเล็กเขาก็เลยต้องขายราคาถูกลงครับแต่ว่าเรายังไงเศษเล็กเศษใหญ่เราก็ไปหั่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ราคามันต่างกันเยอะครับผมเนาะนี่เป็นสันคอเนื้อขุนหมูขุนเลยฮะ ของ CP ครับผม เลือกเลยคุณป้าครับเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรได้เลยฮะเนาะไปผัดไปแกงพนงพะแนง จบอยู่ที่เดียวครับคุณป้านี่ฮะ พี่ตุ้มนี่มาทำอะไรเอาไว้ กับร้านเราครับคนินทรฟู้ดครับ โดย CP ครับวันนี้ กับวันเสาร์ครับวันที่6ครับผม ให้ชมให้ดูชมครับ
โลหนึ่ง
พวกเราก็จะถ่ายรูปลงอยู่ลงคลิปลงไลน์ของพวกเราทุกวันครับไลน์กลุ่มของร้านครับ จะได้ให้พนักงานสาขา อีก 3-4 สาขาได้เห็นว่าพวกเราจัดความสะอาดยังไง ถ่ายประจานตัวเองหรือเปล่าถ้าถ่ายไปแล้วมันสกปรกก็ประจานตัวเองเข้ามาในกลุ่มครับ เพราะว่าเจ้าของร้านหรือว่า อยู่ในกลุ่มด้วยกันครับ ก็ฝากถึง พนักงานหลายๆสาขาครับถ่ายรูปก็ต้องกวาดก่อนค่อยถ่ายนะครับอย่าถ่ายสิ่งสกปรกลงไปครับเราจะโดนคอมเมนต์ลงไปในไลน์ครับเนาะ จะโดนด่าในไลน์กลุ่มเนาะอันนี้พูดเรื่องจริงครับเนาะ เวลาถ่ายก็ต้องเช็คความสะอาดของตัวเองก่อนค่อยถ่าย มุมที่สวยๆครับเลือกถ่ายครับ ถ้าอย่าไปถ่ายมุมที่เห็นแล้วโดนว่าเนาะ เพราะมีคนจะติอยู่ตลอดเวลาครับเปิดดู YouTube ก็เปิดดูไลน์ก็จะติตลอดเวลาครับ อันนั้นก็เป็นผมเองครับเนาะ ช่างติครับผมช่างติช่างเตียน ติเพื่อจะก่อเพื่อว่าจะสร้างครับให้ดูสวยงามครับให้พนักงานพวกเราได้หาแล้วก็ได้หาวิธี ทำความสะอาดครับ ทุกอย่างนะครับคนเราถ้าเข้ามาเจอร้านสะอาดสะอ้านลูกค้าก็อยากเข้ามาครับโอ้ยพนักงานยิ้มสวย พูดเพราะครับร้านสะอาดสะอ้านอยากเลือกซื้อเลือกชมครับเนาะมีเงินเท่าไหร่ทุ่มซื้อหมดครับอันนี้คือ จริงๆของทุกคนครับไม่ว่าผมหรือลูกค้าคนใดก็ได้ครับที่เข้าไปเจอร้านพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสก็อยากจะเข้ามาซื้ออีกรอบนึงครับถ้าหน้าบูดครับถ้าไม่ได้เกี่ยวข้าวหรือว่ามีปัญหาก็หน้าบูดแต่พวกเราอย่าหน้าบูดนะครับพยายามยิ้มเนี่ย ทำอะไรก็ยิ้มไว้เพราะว่าลูกค้าเข้ามาโอ้ น่ารักพนักงานเอาเก็บพี่ตุกว่ามาให้เขาดูเฉยๆอันนั้นขายกี่บาท ว่าลองยิงไอ้บี้ลองยิงสันนอกดิ
140
ฟ้าขายถูกสุดๆเนาะ มีร้านนี้ร้านเดียวครับที่ยังคงราคาครับไม่ปรับครับ สินค้ามาจะ130 บาทแล้วก็ขาย140 บาทครับถูกสุดๆเนาะ นี่ฮะต้อง CP คณินทรฟู้ดสาขาอะไรครับ หนูอยู่สาขาอะไรคะ
สาขาสุรินทร์ค่ะ สาขาสุรินทร์ค่ะ
สาขาเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เป็นสาขาของพวกเราครับกับน้องฝาแฝดพนักงานคนสวยของพวกเราเนาะ ช่วงนี้จะพยายามยิ้มครับไม่ยิ้มไม่ได้ครับออก YouTube ทุกวันแล้วก็ present ทุกวันด้วย ไม่ยิ้มนี้ไม่ไหวครับต้องยิ้ม นี่ฮะ บรรยากาศพวกเราก็จะดูคลึกครื้น ขึ้นทุกวันทุกวันครับดูสินค้าก็เริ่มเต็มร้านแล้วก็ จะจัดสินค้าให้ สวยงามเนาะ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมไม่อึดอัดครับเดินคล่องๆครับ เดินสะดวกสบายครับไม่แน่นครับเพราะว่าไม่มีคนเข้าเนาะ นี่ครับบรรยากาศโดยภาพรวมของร้านเราครับดูมุมกว้างๆของร้านเราครับ ไอตรงไอติมก็มีนะครับร้านเรา เข้ามา เด็กเข้ามาในหมดเงินแน่นอนครับพ่อแม่พาเด็กเข้ามาในจบแน่นอนครับ เสียค่าไอติมแน่นอน แล้วก็หันมาด้านนี้นะ สินเครื่องครัวครับพวกแป้งมงแป้งมันครับ เข้ามาของเราได้ทุกอย่างครับเครื่องปรุงจบทุกที่อยู่ที่เดียวครับกับคนินทรฟู้ดสาขาบุรีขอโทษนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขา สุรินทร์ครับช่วงเช้าครับ ขอสักคลิปครับเพื่ออัปเดตครับผมเนาะ ยังไงก็ขอวันละคลิปละกัน2คลิป3คลิปครับเนี่ย ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นชั้นของ น้ำจงน้ำจิ้มครับโอ้โหเนาะ เรียงรายด้วยขวดน้ำจงน้ำจิ้มครับฝั่งนี้ครับซอสปรุงรสครับ ซอสหอยซอส พริกครับซอสมะเขือเทศครับมีหมดครับเรามีทุกซอสครับนี่ฮะ น้ำมันพืชขวดเล็กขวดใหญ่ขวดกลางครับมีหมดครับ แล้วก็มามุมนี้ที่พลาดไม่ได้ครับอุปกรณ์เครื่องครัวครับ ถ้วยถังกะละมังหม้อครับมีหมดนะฮะ ตาหลิวครับที่ตักน้ำแข็งครับโอ้โหรองรับลูกค้าที่คงที่คีบมีหมดครับ จานคุณภาพครับแล้วก็มาด้านล่างนี่ก็เป็นเรื่องของถ้วยกาแฟครับนี่ ถ้วยน้ำจงน้ำจิ้มครับพวกเรามีจานเมลามีนขายทุกรุ่นทุกแบบครับโอ้โห เลือกสรรนะเนี่ยแล้วก็นี่ครับผมเนาะ ตาหลิวทัพพีครับกระบงกระบวยครับมีหมดครับ มีดมีทุกชนิดครับ สารพัดมีดครับเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับ ถ้ามีใครมาหาเรื่องเราจัดได้เลยฮะตรงนี้ฮะ สมมติว่ามี ผัวมาหาเรื่องนี่พนักงานเราจับมีดได้เลยครับพร้อมครับ ทุกอย่างพร้อมครับนี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับน้องๆทีมงาน สาขาสุรินทร์ครับกับคณินทรฟู้ดครับโดย CP ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ